สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมนัสนันท์ พงษ์นภัสเดโช เป็นผู้ใหญ่บ้านปอผาโด หมู่ 1 ตำบลโมโก อำเภออุ้มผาง จังหวัดตาก ด้านเศรษฐกิจ หมู่บ้านของเรามีการประกอบอาชีพทุกครัวเรือน ส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพเกษตรกรรม ทำไร่ ทำสวน ทอผ้า ค้าขาย มีกลุ่มอาชีพ เช่น กลุ่มกาแฟ กลุ่มทอผ้ากะเหรี่ยง กลุ่มทำน้ำพริก ด้านสังคม หมู่บ้านของเราผ่านเกณฑ์จปฐทุกครัวเรือน มีวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามที่ถือกันมาช้านาน เช่น ก่อเจดีย์ทราย สงกรานต์ รดน้ำดำหัว ส่งเคราะห์บ้าน การบริหารการจัดการชุมชน บ้านของเรามีการจัดทำแผนหมู่บ้าน ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลโมโก นำมาปฏิบัติจริง เช่น การปลูกป่า การกำจัดขยะ การทำฝาย และการจัดประเพณีต่างๆ มีศูนย์กสิกรรมธรรมชาติอำเภออุ้มผาง ที่มีการดำเนินกิจกรรมธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณค่ะ